โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผมครับ Jimoi Gamer ครับ และเรากำลังอยู่กับเกม Pocket Ants นั่นเองครับ Pocket Ants กระเป๋ามด และนี่คือราชินีของเราครับ หน้าที่ของเราก็คือหาเห็ดครับ หรือทำเห็ด และเอามาให้กับราชินีเพื่อให้ราชินีนั้นผลิตไข่ออกมาครับ ให้เป็นไข่ที่เราได้นั้นจะเป็นมดงานนะ แต่สิ่งแรกเราต้องสร้างห้องเก็บเห็ดก่อนครับ แล้วเราต้องไปเอาเศษใบไม้ครับ ต้องไปตัดใบไม้มาครับ เอาแมปก็นำเศษไม้ไปครับ เขาบอกว่าให้ drop ลงไปที่ห้องอะไรนะ แปรรูปเป็นแปรรูปอาหารนะแปรรูปจากใบไม้เป็นเห็ดครับ ต่อไปเราก็เอาเห็ดครับ ใช่ไหม เอาเห็ดไปให้กับราชินีครับ ไปให้ราชินีแดก พอแดกเสร็จราชินีก็จะวางไข่ครับ แล้วเราก็จะได้มดงานมาอีกหนึ่งตัวครับ โอเค วางไข่มาครับ โอ้โห เร็วมาก <laughs> พอได้มดงานเสร็จครับ แล้วก็เราก็ต้องออกคำสั่งนะครับ คือหน้าที่ของเราคือออกคำสั่งอย่างเดียวครับ นั่นก็คือให้เขาไปเก็บไม้ เก็บใบไม้ เอามาทำเป็นเห็ดอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาเห็ดมาให้ราชินีครับ แต่เรามีอยู่หนึ่งตัวนะสำหรับมดงานที่ออกคำสั่งได้ ผมจะว่ายังไงวะ นี่คือหลอดนะ หลอดหน้างานนะที่เราจะปรับให้มัน ให้แต่ละหน้าที่ใช้มดงานกี่ตัวครับ ก่อนจะให้เขาไปเก็บเราต้องไปชี้จุดก่อนครับ เพราะเขาจะไม่รู้ว่าใบไม้มันอยู่ตรงไหนครับ เราต้องนำพาครับ กดที่ใบไม้แล้วก็ใช้ปุ่มลูกศรเข้าครับในการบอกมด แล้วก็มาดูครับว่าเห็ดพอเห็ดได้ครับ แล้วก็ยกไปให้กับราชินีครับ หน้าที่ของเราครับ พอ ราชินี เอาไปอีกหนึ่งและผลิตไข่ให้ข้า
ได้เลยค่ะ
เรียบร้อยครับ วางไข่ออกมาแล้วครับ โอเคครับ เราได้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับสำหรับมดงาน แล้วก็จะให้เขามา เอาเห็ดมาให้กับราชินีครับ เพราะผมจะไม่ทำอะไรครับ เพราะผมจะน่าจะเรียนรู้ ฟังก์ชันอื่นเกมครับ ฟังก์ชันอื่นๆของเกมครับ โอเคครับ เราจะ มาสร้างห้องครับ ห้องใบไม้ แต่เราต้องไป เก็บเห็ดครับ โดยการต้องเอาใบไม้ มาแปรรูปเป็นเห็ด ซึ่งห้องเก็บใบไม้ต้องใช้เห็ด10หัวครับ โอเคครับ ก็พอครับ เราจะมาสร้างห้องเก็บใบไม้กันครับ เรียบร้อย 40 วิครับ หรือ 30 วิ โอเคครับ ผมจะแบ่งทีม ใหม่ครับสำหรับมดงานครับ จะไปเก็บใบไม้3ครับ ก็ให้ เปลี่ยนเป็นเห็ด1ให้ราชนี1เอ้า เฮ้ย ทำไมไม่ได้วะ ทำไมมันหายไปวะ เฮ้ย เราเจอมดแดงว่ะ แต่มันมีมดทหาร มดทหาร สร้างยังไงวะ โอเคครับ เราจะมาขโมยเมล็ด อ้าว เฮ้ย ผมไม่มีห้องเก็บเมล็ด เฮียเอ้ย เอาเมล็ดมาแต่ไม่ โอ้โห เห็ด 25 โอเคครับ พอดีเรามีครับ ครบเครื่องครับ แต่ต้องรอก่อน เอาเมล็ดมา แต่ลืมเก็บเมล็ด โอเคครับ เราจะไปขโมยเมล็ดครับ โอเคครับ ผมสั่งมดงานมาครับ เดี๋ยวผมจะเป็นตัวล่อครับ นะ จะตัวล่อให้กับมดทหารแดง พอมดทหารแดงเขาก็น่าจะ มาใส่ครับ โอ้โห มาแล้วครับ โอ้โห อย่าไล่ ผมจุกเลย ผมจุก ผมวนครับ ผมวน ผมวน เดี๋ยวไอ้2ตัว เอ้ย 3 3ครับ 3 โอ้ย ปั่นป่วนครับ ปั่นป่วน นี่คือวิธีการ ล่อลวงมดทหารครับ โคตรง่าย วนไปเรื่อยๆครับ มาเต้นกันเถอะ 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 <laughs> เฮีย โอ้โห หมุนเลยครับ นี่คือมด EQ ทะลุ200ครับ IQ ทะลุ200อ๋อ มด ทหารอยู่นี่เองครับ นี่ครับ มดทหารครับ ใช้เห็ด15หัวครับ จะได้ทหารมด1ตัวครับ โห โง่ตั้งนาน ปล่อยให้ผมสร้างที่เก็บเมล็ด ปล่อยให้ผมอัพอะไรนะ ราชนีเลเวล2 ปล่อยให้ผมอัพห้อง เก็บลูกอ่อน โอเคครับ เขาบอกว่าเราต้องการทหารมดทหาร6ตัวครับ ในการ กำจัด แมงมุมครับ เอาครับ เราจะสั่งมดงานให้มาเน้นที่ เห็ดเฉพาะครับ พวกเขาจะออกไปเก็บใบไม้ อยู่ข้างนอกครับ ส่วนผมก็จะช่วยเหมือนกัน แต่ผมจะเก็บจากข้างใน <laughs> มาอีกผมจะเก็บอีกห้องหนึ่ง มาอีกห้องหนึ่ง <laughs> นี่ IQ 200 ครับ นี่คือ ผู้นำที่แท้จริงครับ อย่าออกไปครับ เพราะว่าที่อีกห้องก็มีครับ มันไม่มีคำสั่งนะ ผมจะทำ8ตัวนะ สำหรับมดทหารนะ ผมจะทำเผื่อไปเลย เผื่อผมพลาด <laughs> เผื่อผมพลาด เผื่อผมพลาดแล้วไม่ต้องผลิตใหม่อะ เพราะว่ามันใช้เห็ดถึง15เห็ด 15หัวนะ มันก็ใช้เวลานานนะ โอเคครับท่านผู้ชม ครบ8ตัวแล้วครับ เราจะไป ปราบ แมลงมุมกันครับ โอเคทุกคน เราต้องไปปราบแมงมุม ถึงมันจะมี8ขา มีตา8ดวง แต่พวกเรามีจำนวนที่มากกว่า และสิ่งที่สำคัญกว่าจำนวนก็คือ เรามีจิตใจ เป็นหนึ่งเดียว เพราะอย่างนั้น เราจะไปฆ่ามัน ดนตรี จัดมา เอาเลยหัวหน้า เอาเลย เอาเลย อ้าว พวกมึงไปไหน โอเคครับ เราจะมาวางธุงตรงนี้ เพื่อให้พลทหารของพวกเรามาแล้วครับ 8ตัว พร้อมนะ กดยังไงวะ <laughs> มันไม่ออโต้เหรอ เอ้า กดยังไงครับท่านผู้ชม เอ้า เฮ้ย ทำไมมึงไม่ต่อต้านออโต้ ไม่ต่อสู้ออโต้วะ เอากลับซะงั้นครับ เอ้า เฮ้ย กดยังไงวะ เอ้า ทุงหาย เอ้า กด select เอ้า กูโดนแดก เนี่ย กดยังไงวะ มันมีกฎโจมตีว่ะผมงงมากครับ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ครับหาวิธีครับ เอ้า คุณเพิ่งสอนผม คุณเพิ่งสอนผมคุณรู้ไหมผมตายไปแล้ว1 ครั้งเนี่ย กดปุ่ม recruit ครับเพื่อเกณฑ์ทหารมาครับ แล้วก็ มาไปทหาร attack มัน8 7 ตัวนะ ใช่ไหม7 หรือ 8ผมไม่รู้ละ ฆ่ามันฆ่ามันทารันทูล่า แมงมุมทารันทูล่า
แล้วหัวหน้าบ่มาช่วยบ่
เฮ้ยผมจะไม่ยุ่งครับผมจะไม่ยุ่ง ผมก็อยากจะช่วยแต่ว่า ฝ่ายเกมพัฒนาเขามาให้แค่นี้เขามาให้ผมเล่นแค่นี้ <laughs> โอเคครับเราได้ชิ้นส่วนแมงมุมมาครับ อ้าว มันบอกว่าให้ผมสร้างที่เก็บ ถึงจะเก็บชิ้นส่วนของแมลงได้ ซึ่งแน่นอนครับพวกเราไม่ได้เตรียมการมาเฉพาะอย่างนี้ <laughs> อีกแล้วครับ โอ้โหโอเค เราต้องไปสร้างห้องที่เก็บ ชิ้นส่วนแมลงก่อนครับ เรามาดูครับว่าห้องชิ้นส่วนแมลงต้องการเท่าไหร่ โอ้โหใบไม้50เมล็ด50ผมกังวลที่เมล็ดนี่แหละครับเพราะมันมีมดแดงอยู่นั่นครับแต่เราน่าจะต่อกรได้นะเพราะเราก็มีมดทหารแล้วเรารู้ ว่าวิธีการสร้างทหารมันสร้างอย่างไรนะครับ มา ผมจะแบ่งหน้าที่ก่อนครับผมจะให้ไปเก็บเมล็ด3ครับ กับเก็บใบไม้2ผมเปลี่ยนใจละผมจะ ทำทีละอย่างครับผมจะเก็บเมล็ด5ครับเพราะว่าเมล็ดมันเก็บยากไงมันมีทหารอยู่ครับแล้วก็กลุ่มมดเขาก็ขนอยู่โอเคครับ เราจะมาตั้ง ทุงตรงนี้ครับ เรียกมาก่อนโอเคครับ ฆ่ามันฆ่ามดทหารมัน เฮ้ยมดทหารเราแข็งแกร่งครับ เพราะว่าผมลงอัพไปเลเวล2 <laughs> อุ้ยท่านผู้ชม ผมเจอไม้ต้นไม้ขึ้นได้ครับ ขึ้นมามีอะไรวะ เราไม่กลัวครับเรามีพลทหารเฮ้ยปวก เฮ้ยปวกครับท่านผู้ชมปวกอ้าวทหารใจเย็นครับกูไปก่อนละ
อ้าวหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้ารอด้วย
กูไม่รอกูไปก่อน โอเคครับแล้วก็ได้ห้อง ที่เก็บชิ้นส่วนแมลงมาเรียบร้อยครับ ที่เหลือก็ไปเก็บครับ ไปเก็บแมงมุมที่เราฆ่ามา แต่ว่าก่อนจะไปเก็บครับ ผมว่าผมน่าจะมาอัพหมดงานให้เยอะกว่านี้ครับ คือเราต้องมาอัพที่ห้อง แปรอาหารครับ แปรจากใบไม้เป็นเห็ดครับ เราจะได้หมดงานเพิ่มขึ้นครับ เป็น 15 ตัว 10 ตัว ไม่ใช่ เพิ่มอีก 5 ตัวครับ โอเคครับ เราก็ได้ชิ้นส่วนแมลงมุมมาแล้วครับ มาเก็บไว้ที่ห้องครับ แล้วก็ จะสั่งมดงานไปเก็บต่อครับ มันบอกว่า สิ่งมีชีวิตใหม่จะกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งในทุก 24 ชั่วโมงครับ แล้วคุณก็ยังสามารถที่จะใช้ฟีโรโมนในการดึงดูด ซึ่ง ฟีโรโมนเอามาจากไหนวะ อ๋อ ฟีโรโมนได้มาจากการต่อสู้ กับผู้เล่นอื่นหรือ ปกป้องฐานของเราครับ โอเคครับ ผมก็จะพอแค่นี้ก่อนครับสำหรับคลิปนี้ อาณานิคมมดผมจะเป็นอย่างไร สามารถติดตามตอนต่อไปได้ครับ แน่นอนครับว่าผมจะเล่นเกมนี้หลาย EP ด้วยกันครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องผม แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม เพจ Jimoi TV ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ